สวัสดีค่ะผู้รับบริการหนูชื่อนางสาวกุลณัฐ
ครับ
ขวัญเดือนะคะเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะวันนี้จะมาขออนุญาตประเมินแบบภาวะโภชนาการของผู้รับบริการหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตสอบถามชื่อนามสกุลของผู้รับบริการนะคะผู้รับบริการชื่อนามสกุลอะไรคะ
ชุมพลครับ
ชุมพลนะคะ นามสกุลค่ะ
บัวเลี้ยงครับ
บัวเลี้ยงนะคะ อายุเท่าไหร่คะ
67ครับ
67 ปีนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะถามคำถามกับผู้รับบริการนะคะผู้รับบริการสามารถตอบตามความเป็นจริงได้เลยนะคะ ค่ะคำถามแรกนะคะในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาค่ะมีการรับประทานอาหารได้น้อยลงเนื่องจากความอยากอาหารลดลงหรือว่ามีปัญหาในการย่อยการเคี้ยวไหมคะ
มีอาหารปกติครับ
ทานได้ปกติใช่ไหมคะไม่มีอาการเกี่ยวกับ
มี เป็นโรคกระเพาะขึ้นมาครับ
เป็นโรคกระเพาะใช่ไหมคะแล้วก็ทานได้น้อยลงไหมคะหรือว่ายังสามารถรับประทานได้ปกติ
ก็กินยาแล้วก็ กินยาแล้วก็ดูแลตัวเองก็ดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะยังทานได้ปกติใช่ไหม แล้วในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาค่ะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือว่าน้ำหนักลดลงไหมคะ
มีเพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้นกี่กิโลคะ
เพิ่มขึ้นประมาณสัก2-3 โลครับ
เพิ่มขึ้น2-3 โลนะคะ แล้วยังสามารถเคลื่อนไหวได้ปกติไหมคะปัจจุบัน
ได้ครับแต่ว่ามันจะแบบมันจะ ช้าลง
ช้าลงเนาะ
เพราะว่าความอ้วนมันมี
อืแต่ยังสามารถเดินได้ปกติใช่ไหมคะ แล้วใน3 เดือนที่ผ่านมาค่ะมีความเครียดรุนแรงหรือว่าป่วยเฉียบพลันไหมคะ
ป่วยเฉียบพลันไม่มี
แล้วมีความเครียดอะไรไหมคะ
ก็มีบ้างครับเกี่ยวกับเรื่อง บ้านอะไรเงี้ยมันจะ
อ๋อ
พังมันจะหาเงินที่ไหนมาทำ
อ๋อมีความเครียดบ้างเนาะ
มีบ้าง
ค่ะ แล้ว ปัจจุบันนะคะมีอาการหลงลืมบ้างไหมคะ
ก็มีครับ
เป็นบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะ
เป็นบ่อยใช่ไหม เกิดขึ้นในเดือนหนึ่งอะมากกว่ากี่ครั้งไหมคะ
น่าจะหลายครั้งนะ
อืมมีเล็กน้อยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรวมคะแนนให้ผู้รับบริการฟังนะคะ ค่ะจากการรวมคะแนนนะคะแบบประเมินนะคะผู้รับบริการนะคะคะแนนน้อยกว่า11คะแนนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถามต่อในแบบประเมินนะคะ ค่ะข้อต่อไปอะค่ะ ผู้รับบริการนะคะสามารถช่วยเหลือตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วผู้รับบริการนะคะรับประทานยามากกว่า3ชนิดต่อวันไหมคะ ปัจจุบันรับประทานยาไหมคะ
ท่านครับเป็นเบาหวาน
เบาหวานแล้วก็มียาตัวอื่นไหมคะ
มีเป็นโรคกระเพาะอาหารเสริมเข้ามา
เบาหวานแล้วก็ โรคกระเพาะนะคะ สองตัวใช่ไหมคะ
โรคก็ใช่เป็นเพื่อลดกรดกับเครื่องกระเพาะ
อืม แล้วผู้รับบริการนะคะมีแผลกดทับที่ผิวหนังไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ แล้วในหนึ่งวันนะคะรับประทานอาหารได้ครบห้าหมู่อะค่ะ หนึ่งวันนะคะรับประทานได้วันละกี่
อืม ไม่ ผมว่าไม่ครบหรอกครับ
ไม่ครบใช่ไหม
เพราะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องให้ครบ แล้วไม่มีหมวดหมู่
อ๋อ ค่ะ
กินแต่เป็นมั่ว
แล้วเฉลี่ยได้ไหมคะว่าประมาณ หนึ่งมื้อหรือว่าสองมื้อหรือว่าสามมื้อ
เมื่อตอนเช้าก็มีไข่ผัก มีกาแฟเนี่ยมันครบไหม
อ๋อ
ไข่ผัก ก็เป็นกาแฟแล้วก็มีพวก นมเปรี้ยวเดี๋ยวแยกกันนะ
อืมงั้นประมาณหนึ่งมื้อต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่ ต่อวันสามมื้อ
ค่ะ
มีนมเปรี้ยวมาประกอบด้วยเพื่อการขับถ่าย
อ่า
ไม่งั้นมันจะแบบอายุมากแล้วขับถ่ายยากเป็นโรคกระเพาะมันจะมาถ่ายยาก
อ๋อ ค่ะ แล้ว รับประทาน นมหรือชีสหรือโยเกิร์ต
นมไม่ทานเลยครับ
ใน ไม่ทานเลยใช่ไหมคะแล้ว
กินแต่นมเปรี้ยวครับ
อ๋อรับประทานแค่นมเปรี้ยวเนาะ แล้วไข่หรือถั่วค่ะ รับประทานไหมคะต่อวัน
มี มีแต่ไข่ครับไม่มีถั่ว
ประมาณกี่ฟองคะต่อวัน
ไข่ประมาณสองฟองหรือสามฟองประมาณนี้
แล้วเนื้อสัตว์ล่ะคะทานไหมคะต่อวัน
เนื้อสัตว์ เป็นส่วนมากเป็นผักนะครับ
อืมส่วนมากเป็นผักแล้วรับประทานบ้างไหมคะ
เนื้อสัตว์ ก็น้อยครับ
น้อยใช่ไหมแล้วในหนึ่งวันนี่ รับประทาน ไหมหรือว่าไม่รับประทานเลย
มีมี
มีอยู่เนาะ
มีมีมีทุกวันนะครับ
อืม
แต่ว่าน้อย
แต่ว่าผู้รับบริการรับประทานผักหรือว่าผลไม้อย่างน้อยสองมื้อต่อวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ผักผลไม้จะกินทุกวันครับ
อ๋อ แล้วดื่มน้ำล่ะคะดื่มน้ำกี่แก้วต่อวันนะคะ
ดื่มน้ำนี่ก็จะ เยอะเยอะประมาณนั้น ไอ้นั่นประมาณ3 แก้วอะวันนั้นกะได้ไหมแก้วเหลืองๆประมาณสามแก้วกว่าสามแก้วครึ่ง
ค่ะประมาณสามแก้วต่อวันเนาะ
เป็นแก้วใหญ่นะไปเกือบครึ่งลิตรเลย
อ๋อ
ครึ่งลิตรครึ่งลิตรสามแก้วครึ่ง
สามแก้วเนาะ ถึงห้าแก้วไหมอะ
ผมว่าเลยนะ
สามถึงห้า
ประมาณแปดมั้ง ได้นะแปดนะ
แปดแก้วนะคะ
เท่ากับแปด
แล้วสามารถรับประทานอาหารเองได้ใช่ไหมคะไม่ต้องให้คนอื่นช่วยเหลือ
ไม่
ผู้รับบริการคิดว่าตัวเองมีภาวะโภชนาการเป็นอย่างไรคะ มีคิดว่าขาดสารอาหารไหมคะหรือว่าไม่ขาดสารอาหารคะหรือว่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหมคะ แล้วถ้าผู้รับบริการเปรียบเทียบกับตนเองกับบุคคลอื่นในวัยเดียวกันนะคะ ผู้รับบริการคิดว่าตนเองมีสุขภาพเป็นอย่างไรคะ
ก็แข็งแรง
แข็งแรงดีเนาะ ดีเท่ากับคนอื่นหรือว่าดีกว่าคนอื่นคะ
ก็ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกับคนอื่นเนาะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปหนูจะขออนุญาตวัดเส้นรอบวงแขนแล้วก็เส้นรอบวงน่องของผู้รับบริการนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เส้นรอบวงแขนได้28นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดน่องนะคะ เส้นรอบวงน่อง38นะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงคะแนนก่อนนะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรวมคะแนนทั้งหมดนะคะ จากการรวมคะแนนนะคะ ผู้รับบริการคะแนนรวมอยู่ที่ 22.5 นะคะ ซึ่งผลการประเมินนะคะ มีความเสี่ยงต่อภาวะขาดสารอาหารนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้คำแนะนำนะคะว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาวะขาดสารอาหารแก่ผู้รับบริการนะคะ ค่ะ แนะนำนะคะให้ผู้รับบริการเลือกรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะใน 1 วัน อย่างน้อยนะคะก็ 2 มื้อต่อวันก็ดีนะคะ แล้วก็เน้นรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะพบในไหนบ้างก็อย่างเช่น เนื้อสัตว์ เนื้อปลา หรือว่าผู้รับบริการสามารถเพิ่มไข่ไก่เป็นอีกหนึ่งฟองได้ เพราะว่าไข่ไก่ก็มีโปรตีนสูงนะคะ ก็จะช่วยในการเพิ่ม กล้ามเนื้อของผู้รับบริการได้เนาะ แล้วก็การที่ผู้รับบริการทานผักผลไม้ทุกวันนะคะ เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็รับประทานต่อไปได้นะคะ แล้วก็ ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ ให้รับประทานอาหารตรงเวลานะคะ เนื่องจากผู้รับบริการมีโรคกระเพาะเป็นโรคพื้นเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็การรับประทานอาหารนะคะ ให้เคี้ยวช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้อาหารไม่ย่อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ผู้รับบริการแนะนำว่าให้ปรับนะคะ ก็คือการรับประทานนมเปรี้ยวอะค่ะ ผู้รับบริการมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะ นมเปรี้ยวค่ะน้ำตาลสูง แล้วก็ผู้รับบริการมีปัญหาในเรื่องท้องผูกด้วย ก็แนะนำให้เป็นรับประทานน้ำเพิ่มขึ้นจะดีกว่านะคะ เป็นประมาณ 2-3 ลิตรต่อวันนะคะ ประมาณขวดใหญ่ๆ
น้ำอะไร
น้ำเปล่าค่ะ
อ๋อ
น้ำเปล่า1ขวดใหญ่ๆ หรือว่า 1-2 ขวดใหญ่ๆอะค่ะ จะทำให้ ไม่เกิดปัญหาท้องผูกได้นะคะ แล้วก็รับประทานผักผลไม้เหมือนเดิมปกติได้เลยค่ะ หรือว่าจะรับประทานเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ ค่ะ ผู้รับบริการมีอะไรจะซักถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้รับบริการนะคะ ที่ช่วยในการตอบคำถามให้กับหนูนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ